นี่นี่
เมื่อกี้
โอ๊ยตาย
ได้
ดูหน่อยดูหน่อยนี
ละ โอ้
่
ว้าว
นี่ไง ดิฉัน
เออ
นี่เขายืดแค่ครึ่งตัวนี่เท่ากับกิฟทั้งตัวแล้วนะเนี่ย
ดิฉัน
ไอ้กิ๊บหน้าไปถ่ายแล้วดิฉันไม่ใช่คนละ
นี่โอ้ย เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ฆ่าเพื่อนค่ะแจ็คไม่ฆ่าเพื่อน
อุ้ยนี่เซ็กซี่มาก
โอ้โห
อื
ไม่ขนาดนั้น
เต็มเต็ม
เออเรากำลังจะ
ดอกนี้เต็มเต็ม
ม
บอกว่าเชียร์แบบดูเป็นสาวขึ้นมาก
แล้วเคยเป็นมิสทีนไทยแลนด์ด้วยนะสอง่พันสองอันนี้
ใช
ใช่
ค่ะ
จำไม่ได้เลยเกือบลืมไปแล้ว
จำไม่ได้เลยใช่ไหม
นี่ ดูดิย้อนเหมือนกันเมื่อกี้ก็เป็น
อันนี้ปีอะไรอ่ะ
นี่ปี
ปีแม่หรือปีอะไรอ่ะ
ปีที่ไม่มีปีที่ไม่มีใครสนใจเลยปีไม่มีใคร
เยอะแยะ
เออ
อ๋อกิฟเคยประกวดด้วยเหมือนกันเหรอครับกิฟ
นึกถึง เออเคยไปเดินที่แถวที่ประกวดอะค่ะเออเขาก็บอ
อ่า
อืม
กว่าเออน้องๆเดินออกไปก่อนพี่ยังไม่เอาน้ำตอนนี้
พี่ยังไม่เรียกเดี๋ยวค่อย
พี่ยัง
คนละ
มา
ไม่เรียกเขายังไม่อยากกินน้ำก็เลยโอเคค่ะพี่หนูขอโทษก็เลยแบบเออเดินออกมาก็เลย
ประกวด คนละประกวดเออ
อ่า
เป็น
เออ
เนี่ย
ดารา
นี่นี่ล่าสุดนี้ต้องขอบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
กับ
ค่ะ
ธุรกิจใหม่
ครับ
โอ้
นะครับ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ก็ไม่ได้ใหม่มากขนาดนั้นก็คือหลายคนอาจจะจะไม่ทราบ
เออ
อืม
นะครับว่าคุณเชียร์เนี่ยหุ่นดีได้เพราะ
ครับ
ใช่
อะไรบอกเลย
ก็อย่างที่พี่วูดดี้กล่าวค่ะคือแต่ก่อนเนี่ยไม่ต้องแต่ก่อนเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือที่เห็นดิฉันเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ
อือหือ
ฟิตหุ่นมากออกกำลังกายต่อยมวยทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยพอเราทำงานหนักอย่างที่บอกพี่วูดดี้เนี่ย
เออ
ครับ
ใช่อุ้ย
ว่าโอ๊ยมองหล่นมองหล่น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมงมงมงทั้งมงอ่ะ
คือเราก็แบบไม่มีเวลาคือเชียร์เนี่ยเป็นคนที่
แล้วไงต่อฮะ ครับ
โครงรูปร่างใหญ่ๆอยู่แล้ว
ครับ
อ่าฮะ
เวลาคนเห็นแต่ก่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะชอบทักว่าเฮ้ยทำไมมันอ้วนมันดูแบบอะไรก็แล้ว
อืม
เฮ้ยดูรูปนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนหยุด
แต่ อัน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 นั้นนี่คือแบบว่า
คุณป้า
โหหนัก
ช่วงแย่
คนนั้นคือ
มาก
มาก
ใครอ่ะ
ใช้คำว่าป้าเลยเหรอ
เธอเธอควรไม่ควรทำแบบนั้นอีกนะ
โอ้โห โอ้โห
คือเชียร์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มันไม่มีเวลาออกกำลังกายมันก็จะไม่มีทางผอมค่ะ
ครับ
ครับ
เออแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยพอเราได้ทำทำงานหรือแบบอะไรก็แล้วแต่ยิ่งไม่มีเวลาออกนี่พุ่งไปหกสิบสามเลยนะ
อืม โอ้โ
โอ้โห
โอ้ยน้ำหนักเห
ห
น้ำหนักเยอะมาก
รอ เฮ้ยเชียร์เยอะไป
ใช่ค่ะ ใช่เยอะ
โอ้โห
แล้วตอนนี้เท่าไหร่คะ
ไป ตอนนี้ก็เหลือประมาณห้าสิบสี่
อ
อ๋อย
เอื อ
อุ้ยลงไปเยอะ
ม
ทั้งทั้งที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วยนะเพราะ
ฮะ
อ่าฮะ
ทำงานทุกวันคือเซอร์ไพรส์มากอันนี้รักมาก
เออน่าลองนะ
เออเออเออ
ก็เลยแบบอยากอยากจะแบบเหมือนมามาแชร์บอกเพราะแบบเราเข้าใจไงคนที่พยายามพยายามจะผอมจะอะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
อืมอืม
เหนื่อยกับการออกกำลังกายแต่มัน
ครับ
ไม่ลงสักทีมันเสียใจนะ
ครับมัน
ว้าว
มันเหนื่อยเปล่าอ่ะ
ท้อไงมันท้อไง
มันท้อใช่ค่ะ
เออ
เออ
ใช่เนี่ยพูดไปเยอะๆเนี่ย
แต่ตอนนี้ ดีใจมากอันนั้นทำไงก็คงไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่ไม่อยากอยาก
ไม่ดูดีไปกว่านี้
อยากฟังก่อนอยากฟัง
มันมันต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง
เออ
เออ
เชียร์
อืม
คือ Sye S เนี่ยของเชียร์เนี่ยมันความความต่างอันนี้ถามดีมากค่ะพี่เพราะว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการดูแลรูปร่างลดน้ำหนักมันไม่ได้
ครับ
อืม
ใหม่
ครับ
อืม
แต่อันเนี้ยมันใหม่ด้วยนวัตกรรมในการกินค่ะเพราะ
อืม
อ่า
ว่าคือเราอาจจะเคยกินเป็นอะไรอ่ะเป็นเม็ด
ครับ
อ่าฮะ
เป็นชงน้ำเป็นอะไรก็
ครับ
โอเค
แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผง
อ่า
อือฮึ
แล้วกินยังไงใช่ไหม
ครับ
อืม
คือเป็นผงก็คือกินเหมือน กินได้เลยค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะละลายในปากเหมือนเรากินขนมตอนเด็กๆอะค่ะ
อืม
อ่า
อ่าคือข้อดีของมันเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นผงเพราะว่าการ
อืม
เออ
ที่เรากินเป็นผงปุ๊บพอมันละลายในปากปุ๊บ มันดูดซึมไปใช้ได้เลย
ครับ
อืม
มันจะไม่เหมือนเม็ดที่มันต้องไปผ่านการย่อยของกระเพาะไปอะไรคือมันเท่ากับว่าการกินซองเดียวเนี่ยเหมือนกินหกเม็ดเลยนะเพราะกิน
อืม อืม
อืม
เป็นเม็ดเนี่ยมันดูดซึมไปใช้ได้ไม่หมดอะค่ะ
อืม
เออ
อืม
อืมอืม
เหมือนกินไปร้อยอาจจะได้สักหกสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือกินร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
กลไกการทำงาน
อืม
กลไก
เป็นยังไงเอ่ย
อืม
เออ
กลไกทำงานก็คืออย่างที่เชฟบอกค่ะ
อืม
พอมันเป็นผงมันละลายในปากปุ๊บเนี่ยมันดูดซึมไปใช้ได้
ครับ
มันก็จะมีตัวสารสกัดที่เชียร์เอาพวกแบบเขาเรียกว่าเป็นสุดยอดอะค่ะของแต่ละด้านมา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกบล็อกแป้ง
อ่าฮะ
burn fat หรือว่าจะเป็น build size
อ่
ครับ
อืม
า
อ่าพูดถึงบล็อกแป้งก่อนแล้วกันนะ
ครับ
อืม
บล็อกแป้งเนี่ยคือมันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า African Mango ค่ะ
อ่า
ก็คือเป็นมะม่วงแอฟริกา
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้นี่คือเขาบอกเป็น best weight loss เลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือเป็นผลวิจัยที่ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าคือมันได้ผลมาก
อ่าฮะ
ๆ ในเรื่องของการลดการดูดซึมของแป้ง
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็บล็อกไม่ดูดซึมแป้งด้วย ก็คือเหมือนสองหน้าที่ในทีเดียวเลยอะไม่ใช่
อืม อืม
ครับ
แค่บล็อกอย่างเดียวแต่แบบไม่เอามันเลย
อืมอืมอืม
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซเอส ทู ยู ดอท คอม